สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งข้าวปู่เนาะ ข้าวปู่เพิ่นงามบ่ไปเบิ่งบ่ได้ไปจักเทื่อ นี่ก็คือทางมาร้าน ไอริน มานิมาร์ทเนาะ ปู้ร้านไอรินมานิมาร์ทเดี๋ยวจะละ คุณพี่น้อง ก็บ่ไกลจากอันถนนดำเนาะ ประมาณ ฮอด2 โลบ่นี่ <laughs> สิอยู่วางนี่ล่ะ อันสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งข้าวปู่ นี่แก่แล้วนี่ ข้าวอันข้าวดออันแก่แล้วนี่เหลืองเลย นี่ก็เป็นคลอง ข้างทางเนาะเป็นคลองน้ำ นั่นก็เป็นเพื่อนบ้าน นี่ก็เป็นนาปู่เด้อนี่ อันเถียงนาปู่ สิพามาเบิ่ง อันนี้เป็นไผ่หยังเนาะไผ่เหลืองบ่ เอิ้นไผ่หยังเนาะ นั่นแหละ อันนี้เป็นเถียงนาปู่ อันนี้อันเป็นที่ของอัน หลานคนใจเสาทุ่งเพิ่นถมดินไว้เพิ่นสิมาปลูก งานจะงามใดดอกเพิ่นถมไว้ให้มันแน่นเนาะ โอ้ข้าวปู่คืองามแท้บัด บ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องพุ่นน่ะ ป๊าดข้าวอันกลางเพิ่นเด้นี่ จะมันข้าวอันพันหยังมันเป็นข้าวกลางเนาะพุ่นน่ะ งามพี่น้องกันลงไปกับเพียงคอ นั่นก็เป็นบ้านของอาเนาะ หลังนั่นก็ของอา เพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่นา นี่ก็เป็นปลาคาปลากล้วย กระสังปลาเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงปลาในกระสัง ยกปลาหยังแน่บ่ฮู้เพราะว่าอัน เพิ่นบ่ได้มาอันนั้นเพิ่นบ่ได้มาเกลือ เพิ่นเฮ็ดอันกระสังลง ทางนี้ก็เป็นของ อ้ายอีกผู้หนึ่งอ้ายอันคนใจชาวทุ่ง เป็นนาลุงนะทางนี้ ข้าวกลางคือกัน แต่ว่าของอันนี้ของปู่งามงามงามคัก ของเพิ่นเพิ่นหว่านปุ๋ยเสมออันนี้บ่ใครได้ใส่ปุ๋ย เลยบ่ปานใดพุ่นน่ะพี่น้อง ข้าวกลาง งามคักเบิ่งนี่พุ่นน่ะ ปาดติโถ งาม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  พู้นน่ะข้าวปู่งามแท้ ยังแต่ข้าวอาบ่ได้ไปเบิ่งปู้นทุ่งข้างใน นี่ก็เป็นของอา นี่ก็เป็น ป่ายางเนาะป่ายางของปู่ เดี๋ยวสิพาไปพุ้นละไปเบิ่งงัวของลุงพุ้นพุ้นมีฮอดนกเด้อค่ะ นกตัวขาวๆนั่น นั่นนั่น นั่นนกตัวขาวๆนั่นบ่ พาไปเบิ่งนกย้านแต่เพิ่นบินหนีก่อนนะ <laughs> นกขาวๆเขาเอิ้นนกอิหยังเนาะ นกขาวๆนอนอยู่กับเพิ่นอัน มาเล่นกับงัวเห็นบ่พี่น้อง นั่นบินไปจ้อย ยังสองตัวบ่ทันบินโอ้สามสี่ตัวพุ่น ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าสิถ่ายเบิ่งไปแล้ว นานนาน อีซูซี่ บักบกไปเมื่อ เมื่อ บ้าน มัน ไปจ้อยนกก็ได้บักอีซูซี่เมื่อ นี่ก็เป็นป่ายางน้อยของลุงเพิ่นเลี้ยงงัวใส่ป่ายางเนาะ นี่แหละงัวเพิ่น งัวเพิ่นมี ห้าตัวเนาะ เพิ่นขายปีกายอีซูซี่ เพิ่นขายปีกายสองตัวเนาะ ไปเมื่อเมื่อเมื่อ ไปจ้อยนกก็ได้เลยบ่ได้ถ่ายจ้อย พุ่นพี่น้องบินอยู่พุ่น นั่นก็ไก่ไก่ลุงมามามาซูซี่มา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family ในด้วยค่ะขอบคุณค่ะ